สบายดีไหมลูก สบายดี สบายดีปะออกไป เห็นไหมเก่งไหม เหลือน้องเพชร น้องเพชรมาเลย bye bye ชี้เลย <laughs> ให้กดเอา bye bye อย่างนี้เลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วเยี่ยวแล้วก็อะไรเรียบร้อยเขาก็จะหายนะคะ พี่พลอยไข้ก่อน
เจ้าคุณหมอ
เฮ้ยเก่งจังเลยน้องสาวใครเนี่ย เพชร
เอา ไปโดนหน้าไปโดนหน้า
เพชรนั่งดูอะไรลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่เมื่อเช้าเนี่ย อาการแบบโหสูงมากก็เลยเอาไปเข้าห้องน้ำเลย อาบสายบัวใส่หัวเลยจู้ประมาณ20 นาทีอยู่ โดนเติบอยู่เมื่อเช้านี่ คนเนี่ย คนนี่สูงหลายเมื่อเช้านี่ ถึงจะว่าสิสั้น ก็เลยแบบเอาไปอาบน้ำอาบเลย อาบใส่หัวเลยนี่ อาบแล้วก็เช็ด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 ถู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 ตัวให้รูขุมขนมันออก เอาน้ำฉีดสายยางใส่นะเออใส่ขีตาแน่ สวมวิญญาณอสมเลยเมื่อคืนเมื่อเช้านี่
แกดู
จ๋า นี่
เขาไม่
เห็นไหม
กาละวันมันเดินไม่ตรง
ปากหนูก็ดีขึ้น ไอแดงก็น้อยลง กลายเป็นสีชมพูแล้วตอนนี้ สองคนเลย เหลือน้องเพชรอึก่อนน่าจะหายเลย พี่พลอยอึแล้ว พี่พลอยสบายดีหรือยังคะ พี่พลอยหายยังคะ ก็สิลงอีกแล้วนะหนักปะนี่ ลงอีกพุละโลล่ะ เมื่อวานได้น้องพลอย 13.7 หรือเปล่า น้องเพชร 13.5 น้ำหนัก ยายไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเมื่อเช้านี่นอนไปแล้ว อิ่มแล้วค่ะ นอนแล้ว ให้ตาดูแลเปลี่ยนกัน เขาเว้นพุละเทีย ให้ตาเอาเมื่อเช้ายายนอน เมื่อคืนนี่มันน้ำกันอยู่แต่ว่าหังบัดสิแกล้งมันเล่าเลยนอน สลับกันเอา แม่เพิ่นลงมาตี 5 แม่กินข้าวเสร็จแม่ก็จะกลับมาหาเรา แม่ก็จะบินไปทำงาน พยายามให้น้องกินไข่นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะต้มให้อยู่ คน หนูกินไข่ขาวนะลูกเนาะ หนูกินไข่แล้วยายต้มให้
หนูกินไข่ขาวตากินไข่เหลือง
เดี๋ยวให้ตาไปต้มให้ดีกว่า ตาไปต้มไข่ให้หนูหน่อย
เอากี่อัน
ต้ม5 ใบ
มามาดูเชียว
ต้ม 5 มองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ หายไปๆนะคะป้าบุตรใช่ไหมการเดินทางค่ะ
บอบบี้บอบบี้
บัดนี้ <laughs> บัดนี้ก็สิยืดทางก็สิเว้าดูเมื่อเช้านี่ทั้งไข่ทั้งเว้า <laughs> ต่อยก้นกับบ่ทันสองคนเมื่อเช้านี่ เอาคือยืนทานนั่นเนาะมันบนสีแมนติน พลอยเพชร เพชรปวดอึเหรอลูก เพชรจ๋า ปวดไหมเข้าห้องน้ำไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่ไหมเข้าห้องน้ำไหม ห้องน้ำไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อึ๊บอึ๊บโอ้ยโนโน โอ้หายแล้วหนูหายแล้ว หนูหายแล้ว
เล่นกัน
เอาใส่รองเท้าในบ้าน อุ้ยคุณพลอย ณรงค์จันทนาผู้ใดนี่
ไปนั่งเล็กช่วยไหม
วันนี้พลอย
ไปนั่งเล็กช่วยไหม
ครับ
อาจารย์จ๋า
กับออย
อาจารย์อาจารย์
อะไรนะ จ๋า
อาจารย์ไปนั่งเล็กอันเนี้ย
จ๋า นั่งตรงไหนอะลูก
มาตรงเนี้ย
หนูอยากนั่งอ๋อนั่งรถน้อยหรอ
นั่ง
เอ้ามันรถมันตูดหนูใหญ่กว่ารถหนูนั่งไม่ได้ หนูนั่งไม่ได้นะคะ
นั่งด้วยสิ
ใช่
ลูกเข็นดูนี่นะ ลูกเข็นดูนี่นะ
นั่งเอ้าหนูอย่าเตะสิลูก เห็นไหมระวังนะ